กลับมาช่วงนี้นะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมค่ะ ก็ได้มีการจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะหนึ่งไร่ได้เงิน หนึ่งแสน บาท โดยงานนี้นะคะก็มีเกษตรกรเข้ามาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ นายสมชอบนิติพจน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมได้จัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหนึ่งไร่ได้เงิน หนึ่งแสน โดยเชิญวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านการทำนาแบบโยนต้นกล้าอาจารย์ชวรัตน์หนูทองมาสาธิตวิธีการทำนาสมัยใหม่ที่ไม่ต้องใช้งบประมาณมากโดยผลผลิตดีสามารถทำได้หลายสิบไร่ภายในวันเดียวที่แปลงนาสาธิตบริเวณหน้าบ้านพักอำเภอปลาปากโดยมีนายสิริชัยไตรสารศรีนายอำเภอปลาปากคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมและเกษตรกรอีกมากมายที่ให้ความสนใจมาร่วมงานกันอย่างหนาแน่นค่ะ อาจารย์ชาววัดหนูทองนะคะบอกว่าในการทำนาหว่านในปัจจุบันจะใช้อัตราเมล็ดพันธุ์สูง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ซึ่งปัจจุบันราคาเมล็ดพันธุ์กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม บาทและเมล็ดพันธุ์ดีก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการนอกจากนี้การทำนาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็น สอง ปี ห้า ครั้งหรือปีละ สาม ครั้งย่อมส่งผลกระทบถึงสภาพแวดล้อมเช่นปัจจุบันการทำนาในภาคกลางประสบกับปัญหาข้าววัชพืชระบาดอย่างรุนแรงเกษตรกรที่ทำนาแบบหว่านน้ำตมส่วนหนึ่งเปลี่ยนวิธีการทำนาเป็นการปักดำด้วยเครื่องปักดำหรือด้วยแรงคนก็ตามเพื่อจุดประสงค์ในการควบคุมปริมาณข้าววัชพืชปัญหาที่มักจะตามมาก็คือเกษตรกรส่วนใหญ่ไม่สามารถเตรียมดินให้เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องปักดำได้และอัตราค่าปักดำค่อนข้างสูงคือไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่รวมเมล็ดพันธุ์ข้าว วิธีการปลูกข้าวแบบโยนกล้าจึงเป็นการทำนาแบบใหม่ที่สามารถนำมาใช้แทนการปักดำด้วยเครื่องได้ค่ะ และสำหรับหนึ่งไร่ หนึ่งแสน บาทนี้นะคะที่อุดรธานีก็มีโครงการนี้เช่นเดียวกันค่ะโดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะท่านก็ปิ๊งไอเดียใหม่ค่ะที่มีชื่อว่างานหลวงวันธรรมดางานนาวันหยุดนะคะปรับพื้นที่ สิบหก ไร่ที่บ้านนากว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะทำไร่นาสวนผสมเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะขยายผลโครงการหนึ่งไร่ได้ หนึ่งแสน บาทและก็เป็นการสร้างศูนย์เรียนรู้ให้กับเกษตรกรได้เข้ามาศึกษาหาความรู้กันด้วยค่ะ นายเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ประชาชนในพื้นที่ตำบลนากว้างและตำบลหมู่มนอำเภอเมืองอุดรธานีร่วมลงแขกดำนาในที่นาของผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะโดยมีนางช่อพกาจิตตเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีนายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายจิรศักดิ์คำรณฤทธสอนปลัดจังหวัดอุดรธานีพันเอกอำนวยจุนโนนยางเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบ สี่ นายมาลัยวรตั้งอรุณสวัสดิ์นายอำเภอเมืองอุดรธานีและภริยาตลอดจนนายอำเภอปลัดอำเภออีกหลายอำเภอมาร่วมลงแขกดำนาในครั้งนี้ นายเสนีจิตตเกษมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีบอกว่าการทำการเกษตรเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเพราะว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีและความสุขของพี่น้องเกษตรกรอาชีพเกษตรถือเป็นอาชีพที่น่าชื่นชมน่ายกย่องและด้วยเจตจำนงที่ต้องการให้กำลังใจเกษตรกรและชาวนาจึงได้คิดคำขวัญขึ้นมาค่ะว่า งานหลวงวันธรรมดางานนาวันหยุดและเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับชาวนาในการทำนาทำไร่จึงได้ปรับพื้นที่ สิบหก ไร่ที่บ้านนากว้างทำไร่นาสวนผสมเกษตรทฤษฎีใหม่โดยการผสมผสานความรู้ด้านกสิกรรมประมงปศุสัตว์ในการสร้างสมดุลธรรมชาติให้กลับคืนมาด้วยจุลินทรีย์ประสิทธิภาพสูงเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรปลอดสารพิษโดยนำองค์ความรู้จากหน่วยงานราชการมาขยายผลโดยเฉพาะโครงการหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนเพื่อเป็นศูนย์สาธิตและศูนย์เรียนรู้แก่เกษตรกรชาวนาและประชาชนที่สนใจโดยมีหลักในการคิดก็คือการเติมสรรพสิ่งอะตอมิกนาโนให้น้ำเพื่อน้ำมีความสมดุลก็จะสร้างสาหร่ายและแพลงก์ตอนเป็นอาหารของปลากบเป็ดและขี้เป็ดขี้กบและขี้ปลาก็จะเป็นอาหารของพืชน้ำกุ้งหอยขี้กุ้งหอยก็จะเป็นปุ๋ยน้ำและน้ำปุ๋ยที่เกิดขึ้นก็จะนำมาเป็นปุ๋ยน้ำใส่นาข้าวค่ะ สำหรับพื้นที่ สิบหก ไร่ขุดดินเป็นคูสูงรอบที่เพื่อป้องกันสารเคมีเข้านาบนคันคูดินรอบที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมปลูกหญ้าแฝกป้องกันดินทลายแบ่งที่เป็นนาข้าวสามไร่นะคะขุดคลองรอบนาข้าวเลี้ยงกบปลากินพืชและปลากินเนื้ออาทิปลาดุกปลานิลขุดสระเพื่อเป็นแหล่งน้ำและเลี้ยงปลาน้ำลึกสามไร่ปลูกส้มโอมะม่วงนอกฤดูหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดต้นโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพปุ๋ยหมักมูลสัตว์งดใช้ปุ๋ยเคมีค่ะพร้อมทั้งเลี้ยงเป็ดเป็นการสร้างปุ๋ยและสร้างรายได้รายวันด้วยการเก็บไข่ขายทำโรงเพาะเห็ดแล้วก็สร้างบ้านพักอาศัยเพราะหลังเกษียณก็จะมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ สมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรีนะคะก็ได้มีการจัดโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแข่งคราดนาควายดีค่ะเพราะกลัวว่าเด็กและก็เยาวชนในอนาคตอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นวัฒนธรรมดีๆแบบนี้ค่ะ นายสนธยาคุณปลื้มนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรีได้เดินทางไปทำพิธีและตีฆ้องเปิดการแข่งขันประเพณีคราดนาควายดีครั้งที่สิบสองที่บ้านนาขัดเตะหมู่สามตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีโดยมีนายสามารถสุขสว่างนายกเทศบาลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีประธานจัดงานในครั้งนี้ผู้ที่เข้าแข่งขันนะคะมีกว่าห้าสิบคู่ท่ามกลางนักท่องเที่ยวและชาวบ้านได้เดินทางเข้ามาชมกันอย่างเนืองแน่นเหมือนเช่นทุกปี สำหรับประเพณีแข่งคราดนาควายดีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดชลบุรีโดยถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างช้านานเวลาเข้าหน้าทำนาคนก็จะเทียมควายไว้คราดนาพอตกเย็นก็มักจะเอาควายมาวิ่งแข่งกันต่อมาจึงได้มีการจัดการแข่งขันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นจนกระทั่งสังคมและวิธีการดำเนินชีวิตของชาวชลบุรีรวมถึงพี่น้องชาวตำบลนาป่าได้เปลี่ยนไปจากเมื่อครั้งอดีตการความเจริญทางด้านวัตถุเข้ามาแทนที่นะคะมีสิ่งปลูกสร้างโรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมากมายทั้งในพื้นที่ตำบลนาป่าและพื้นที่ใกล้เคียงที่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่หันไปประกอบอาชีพอื่นๆแรงงานควายซึ่งเป็นแรงงานที่มีคุณประโยชน์อยู่คู่กับเกษตรกรไทยมาแต่โบราณก็เริ่มที่จะลดน้อยลงไปถ้าหากว่าพวกเราชาวจังหวัดชลบุรีไม่ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอันดีงามนี้ไว้บรรดาเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่ได้เห็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในการใช้ควายไถนาคราดนาอีกต่อไปค่ะ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีความรู้ค่ะในการนำเชื้อรานะคะเพื่อใช้ในการป้องกันและก็กำจัดแมลงศัตรูพืชในนาข้าวผลไม้และก็พืชผักทดแทนการใช้สารเคมีค่ะ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ได้เป็นประธานเปิดการอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตและการใช้เชื้อราไตรโคดอร์และเชื้อราบิวเวอเรียเพื่อให้เกษตรกรในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ที่เข้ารับการอบรมจำนวน แปดสิบเอ็ด คนนำความรู้ที่ได้รับและประสบการณ์จากการฝึกปฏิบัติไปใช้ในการป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชในนาข้าวไม้ผลและพืชผักสวนครัวของตนเองทดแทนการใช้สารเคมีซึ่งการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะจะเน้นการฝึกอบรมในวิธีการผลิตและการขยายเชื้อราทั้งสองชนิดรวมทั้งเทคนิคและวิธีการนำเชื้อราไตรโคดอร์และเชื้อราบิวเวอเรียไปใช้งานจริงเพื่อป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืช นายพงศักดิ์ชินคีรีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการบอกว่าเชื้อราบิวเวอเรียสามารถใช้ในการควบคุมแมลงศัตรูพืชได้หลายชนิดได้แก่เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยแป้งหนอนผีเสื้อศัตรูพืชหนอนห่อใบข้าวเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟไรแดงแมลงหวี่ขาวด้วงงวงต่างเป็นต้นค่ะส่วนเชื้อราไตรโคดอร์ใช้ประโยชน์ในการควบคุมโรครากเน่าโคนเน่าโรคเหี่ยวโรคเมล็ดเน่าแอนแทรกโนสที่เกิดจากเชื้อราในดินลดการเกิดโรคไหม้โรคเมล็ดต่างๆในข้าวโดยเกษตรกรที่สนใจจะนำเทคโนโลยีการผลิตและการใช้เชื้อราไตรโคดอร์และเชื้อราบิวเวอเรียไปใช้ในการป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านหรือที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม แป ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ค่ะ สำนักงานประมงจังหวัดมุกดาหารนะคะก็ได้มีการจัดสัมมนาเตรียมความพร้อมเกษตรกรทางด้านการประมงค่ะในการขยายตลาดสินค้าเกษตรเพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ นายสกลสฤษดิ์บุญประดิษฐ์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้เป็นประธานเปิดการสัมมนาเรื่องเทคนิคการเลี้ยงปลานิลในกระชังของกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระชังจังหวัดมุกดาหารตามโครงการเสริมสร้างภาพลักษณ์ของปลานิลแม่น้ำโขงซึ่งสำนักงานประมงจังหวัดมุกดาหารได้จัดขึ้นโดยมีนายประพันธ์ลีปยกุลประมงจังหวัดมุกดาหารกล่าวรายงานวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้แก่เกษตรกรและภาคเอกชนที่มีความเกี่ยวข้องทางด้านการประมงในการขยายตลาดสินค้าสัตว์น้ำสู่ประเทศในกลุ่มอาเซียนโดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วยผู้แทนภาคเอกชนเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระชังจังหวัดมุกดาหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานประมงจังหวัดมุกดาหารรวมทั้งสิ้น สี่สิบ คนโดยรูปแบบการสัมมนานะคะจะเป็นการบรรยายและก็การอภิปรายการระดมความคิดเห็นเพื่อวางกรอบการพัฒนาการเลี้ยงปลานิลในกระชัง นายประพันธ์ลีปยคุณประมงจังหวัดมุกดาหารได้บอกค่ะว่าการสัมมนาในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของจังหวัดมุกดาหารในการเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนการผลิตการสร้างมาตรฐานการผลิตเพื่อการส่งออกเพื่อให้สามารถแข่งขันในกลุ่มอาเซียนได้รวมทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสร้างโอกาสทางธุรกิจให้ก้าวหน้าเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนที่จะเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะ สำนักงานประมงจังหวัดตากนะคะได้มีการเปิดธนาคารอึ่งค่ะโดยบอกว่าได้มีการมอบพันธุ์อึ่งนะคะให้กับประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรอึ่งเพื่อให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะได้เป็นประธานในพิธีมอบพันธุ์อึ่งตามโครงการธนาคารอึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านชุมชนบ้านแม่ระวาดหมู่ที่ห้าบ้านแม่ระวาดตำบลยกกระบัดอำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะโดยคุณเกียรติศักดิ์เกษมพันกุลประมงจังหวัดตากนะคะได้บอกว่าตามที่สำนักงานประมงจังหวัดตากได้จัดทำโครงการธนาคารอึ่งซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากผู้ว่าราชการจังหวัดตาก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทดลองเพาะขยายพันธุ์อึ่งโดยวิธีเลียนแบบธรรมชาติจัดปล่อยลูกอึ่งกลับคืนสู่ธรรมชาติเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรทั้งนี้ยังเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับชุมชนโดยการปล่อยอึ่งคืนสู่ธรรมชาติเพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนอึ่งในธรรมชาติเนื่องจากในปัจจุบันมีประชาชนจำนวนมากที่จับและจำหน่ายอึ่งตามธรรมชาติซึ่งจะส่งผลต่อความอุดมสมบูรณ์ทำให้จำนวนอึ่งลดลงและอาจสูญพันธุ์ได้ สำนักงานประมงจังหวัดตากจึงได้จัดกิจกรรมมอบพันธุ์อึ่งเพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรอึ่งให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนต่อไปและยังเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับชุมชนในการช่วยกันอนุรักษ์อึ่งให้อยู่เคียงคู่กับเมืองตากต่อไปและยังเป็นการช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้อีกทางหนึ่งด้วย ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะไปติดตามเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรกันและเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาค่ะ